ประวัติผีบันได ผีบันไดมีอยู่2เวอร์ชั่นด้วยกัน ซึ่งเวอร์ชั่นแรกจะบอกว่ามันสิงสถิตอยู่ตรงบันไดขั้นที่ 4 เนื่องจากเลข4ในภาษาญี่ปุ่นนั้นพ้องเสียงกับคำว่าตายนั่นเอง จึงเชื่อว่าเป็นบันไดที่นำไปสู่ความตายหรือปรโลก ในขณะที่อีกเวอร์ชั่นหนึ่งจะบอกว่ามันสิงสถิตอยู่ระหว่างบันไดขั้นที่ 13 ระหว่างชั้นที่ 3 และชั้นที่ 4 ของอาคารเรียนเก่าๆ เป็นขั้นบันไดที่ทำหน้าที่เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และมิติอื่นๆ ว่ากันว่าหากพลัดหลงเข้าไปแล้วก็จะไม่สามารถออกมาได้อีก บางก็เชื่อว่าถ้าเหยียบบันไดขั้นนี้แล้วจะต้องมีอันเป็นไป เช่น ตกบันไดคอหักตาย ประสบอุบัติเหตุ ถูกผีสิง หรือเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งตามปกติแล้ว ขั้นบันไดในโรงเรียนประถมของญี่ปุ่นจะมีเพียง 12 ขั้น แต่ในยามเที่ยงคืนตรง บันไดขั้นที่ 13 จะปรากฏออกมาอย่างลึกลับ ผีบันไดนั้นมีรูปลักษณ์เหมือนเด็กประถมทั่วๆไป บางก็ว่าเป็นเด็กชาย บางก็ว่าเป็นเด็กหญิง บางครั้งก็ปรากฏตัวเป็นเงาเลือนราง มีเจตนามุ่งร้าย และต้องการทำร้ายทุกคนโดยไม่เลือกหน้า ตำนานเล่าว่า ผีบันไดขั้นที่ 13 คือเด็กประถมผู้โชคร้ายที่พลัดตกลงจากบันไดขั้นที่ 13 และคอหักตาย วิญญาณของเด็กคนนั้นจึงสิงสถิตอยู่ที่บันไดขั้นนั้น จากนั้นมาหากเด็กคนไหนพลาดเหยียบบันไดขั้นที่ 13 ก็จะถูกวิญญาณในบันไดผลักให้ตกบันได หรือดึงเข้าไปในโลกแห่งความตาย เพื่อเป็นเพื่อนเล่นของตน บางตำนานก็บอกว่าเด็กคนนั้นโดนเพื่อนแกล้งพลัดตกบันไดคอหักตาย กลายเป็นวิญญาณร้าย ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ชาวญี่ปุ่นก็เชื่อว่าบันไดขั้นที่ 13 จะนำโชคร้ายมาให้ ดังนั้นเวลาเดินขึ้นบันได ชาวญี่ปุ่นบางคนก็จะนับขั้นบันไดไปด้วย เพื่อไม่ให้เผลอไปเหยียบบันไดขั้นที่ 13 โดยไม่รู้ตัว